รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับวันนี้ผมผมในช่องพรานนุ แชลแนลนะครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับ มีพัสดุส่งมาครับพ่อส่งมาให้นะครับ มาแกะดูนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ ส่งมาครับ หนักมากครับ มาดูตอนตัดเลยครับไปครับ ตัดเลยนะครับ ตัดข้างๆนะครับ ดูครับมีคนมาลุ้นด้วยนะครับ เขินกล้องนะครับเขินกล้อง
อันนั้นน้อง กับอันนี้ต้องไปของพรนุลงที่ดีเลย ก็ เกิน
ในข้างนึงนะครับ ได้แล้วนะครับ หมูยองนะครับ นี่อุปกรณ์ของผมครับ เครื่องล้างหน้าครับ นี่มาให้ยายนะครับ กุนเชียงนะครับ ดูของผมเลยครับ ดูครับมีอะไรบ้างนะครับ มีแต่ของผมนะครับ
มีแต่ของผมนะครับ
นี่ก็ของผม นี่ของน้องผมนะครับ ของน้องผมนะครับ ของผมครับ ของน้องผมครับ
อืม
นี่นะครับ โชว์ของหน่อย
นี่มันหนาว
นี่นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องพานุ แชลแนล เลยนะครับ สวัสดีครับ
One, two, three, come on! Come on, come on.